Nhưng thôi, thôi, 3 Let's get started oh. yeah. สวยจ้าล่อสวย,สวยโอ้ดักเฮ้ยคอมเมนต์เอาลัสอ้าวเหยื่อคนต่อไปเหยื่อคนต่อไปโู้โห Ơi, nó mới tạc technology power and money are the standards by which this world measures everything. am doing offensive and defensive systems activated ไปเดินนาครไม่ต้องอาบก่อนอย่แล Resistance army. They're nothing more than a mob. Offensive and defensive systems activated. How -hmm. Oh, hey. ออฟเราแตกแล้วเลือดน้อยว่ะป้อมเลนดักของเราถูกโจมตีซมก่อน z o ก่อน มันน่าจะไม่รู้เหรอไม่ได้แล้วได้ไหมเนี่ยไ,ได้ครับมันมาแล้วเลือดโลอ่ะปงต่างคนต่างเยอะ

Technology, power, and money are the standards by which this world measures everything. Louis. <laughs> Offensive and defensive systems activated. I. sure I built the Allied Company. I turned it into a technological empire. Skill <laughs> one

súp cơ chế đang được tối ưu hóa. à, chân à? xinh. oh. sai bao? không. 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 คองไฟลอยมาแล้วหมดสวยต้อมเลนดาของเราถูกโจมตีอุ้ยจะยงิงยเราชนะได้นะรรดะโอ้โดยดย่ากัละจ้า

โอ้โหโอ้โหนักคอส์มานกคอส์มาอ้าวโถเอ้ยรอดไหมดีเมื่อกี้มันจะตามไปทำไมอะ

มองมาหมดแล้วเนี่ยสุ่มเดินเดินมาทำไมอะอ้าวเออเอเอไหลไหลไหลยืนแบบรอเลยไหล

late landscape w คอมเมนต์เอานัสเอาเหยียบคนต่อไปเหยียบคนต่อไปอยโู่หูดีน่สุดระยะซูมซูม ตอนนี้ผมออกทอยแทนไก่อาลองดูแบบหลายๆเกมสักสิบยี่สิบเกมอืหอหูกิ๊กซี่โดนผักยับไปว่ะต้องแก้แค้นงงไมหมดแล้วเนี่ยเี็บร้อยเพื่อนหายหมดบง เอนิเมตทริปเปิลคิวแตกหรือเปล่าชาลอดสู้สชอร้อลดหนึ่งห้าจ้าเชอรอดสู้สู้ทันกันเนี้ แหงงันละเจ้าเฮ้ยมันมีตาแล้วก็้ีตานี่โดนหายาไปเรียบร้อยดักใหญ่จะเกิด พวกไฟเตอร์ทุกตัวไม่ชอบไฮยาเทแน่น,นอนเดินไม่ออก <Great> ควรทำไมเราควรกลับ <eleration>. นาคอนี้เจอบ่อยเราสู้เลยไม่ต้องกลัวมันแต่มันจะวิบวับ มีคนตายานั่นแหอบอเดียวเคลเลนกอน,น,กอนมาไล่สุดขอบฟ้าเว็บสูงเลยลวกันช่วยหน่อยคิปถึกมาก เอาแล้วเอาแล้วเอวเอดังไหมพี่น้องเมื่อกี้ซิวมันจะใช้พัน,นธน,นินดกับคีฟทำเองแล้วเผื่อไม่ตีด่างนะเอาละดันเว็บสูงกลับก่อนไหมล่างล่างล่าง โเชาล,ล็อตไล่ได้มาเราโซนดาร์กไว้ช่วยด้ดิช่วยด้วยดิยดยดอุ้ยท,ทำไมเราไม่ได้ทางซ้ายอะ าวไปฆ่ากันไอต,ตอนไหนวะเนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้อวอ้าวนาคอสมันจะโอหเอออ้าว,าว,าวมันไม่เกิดอา่าอย่าเราตายจริงอะไรกันวะเนี่ยมา แตกแล้วไปไปขอเปิดแมพก่อนปึ้มเฮ้ยยังไม่แตกเอาเอา อะไรกันครับเก่งไม่พอแล้วก็มีดวงเลยมาสิมาสิได้ทักแบบงงๆโหนี่ไงล่อมาอ้าวเก็บเปลี่ยน เออเทียบเปลี่ยนเพระดักตัวเดียวแกรถไปต้องเราต้องเข้าก่อนรถเฮ้ยีโอ้โหยังไม่จบรถแตกคอ,อยมาก่อนอะไรกันโอ้ยช่วยหน่อยเข้าไม่ถึงตะกรงเลยเอา อยายาตายอีกเอา้าอะไรกันครับเนี่ยใจเย็นๆพี่น้องเออโอ้ยเหนื่อย I must lead the Alloy Company.